น้องอุ๋งอิ๋งกำลังจะขึ้นเช็คซาวด์เด้อครับ ป๊าด มาฮอดหลังเวที มื้อนี้น้องมาช้าหน่อยนึง ก็เลยแบบมาถึงหลังเวทีแป๊บนึง แล้วก็มีพ่อๆแม่ๆมาถ่ายรูปนำ เอานั่นเอานี่มาให้ หลังจากนั้นน้องก็สิขึ้นเช็คซาวด์แล้ว
บ่ได้อาบน้ำ
ป๊าด ตาฮักตาแพง มีฮอดเซ็นเสื้อ มีหมวกด้วยเด้อครับ น่าจะเป็นโปรโมชั่นที่พี่หมอนอิงทำลงไปนะ มีหมวก มีกิฟต์เซตเล็กๆน้อยๆของน้องอุ๋งอิ๋ง มีรูปภาพนั่นรูปภาพนี่แบบนี้นะครับ
พ่อเป็นยาง เดี๋ยวพ่อยังไม่ได้อาบ เดี๋ยวพ่อจะโอนเงินให้หนูก่อน
เอา นี่ เดี๋ยว นี่ หัวใจผม นี่ก็หัวใจผมคือกัน เอา
หมอนอิง หมอนอิง เพิ่นชื่อว่าหยังลูก
ไม่บอก ไม่บอก ไม่บอก
ภาษาอังกฤษ
นี่ ก่อนขึ้นเวทีก็มีแม่คนนี้มาขอถ่ายรูป นั่นนี่นู่นหลายอย่าง แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ นู่นนี่นั่นอะไร ป๊าด น้องโซเฟียมาอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> ถ้ามื้อน้องว่างน้องก็มาขึ้นวงใหญ่ ถ้ามื้อน้องบ่ว่างน้องก็ไปเรียนแบบนี้นะ
<laughs>
เออ พี่แม็กตาย โอเคครับ เฮ้ย คือห้องมาแบบ สายสัญญาณจากคอร์ดไปหาพาวเวอร์แบงค์
เขาจะเอารถมาจอด ปอมแปมพูดไม่ได้แต่เขาพูดได้นะ เป็นได้เยี่ยมหูกว่าเจ้า
อยู่หูมันทำบ่เต๋า บ่ บ่ แสดงว่าจาก
เดี๋ยวคลิปหน้าแอดก็สิลงไปถ่ายให้พ่อๆ แม่ๆ ทุกคนได้เบิ่งอยู่ข้างล่างพุ้นเด้อ คลิปนี้ขอเอาไว้บนเวทีซะก่อน
ภาษาเปลี่ยน
มื้อนี้ก็แสดงอยู่จังหวัดสกลนครนะครับ มาให้กำลังใจทีมงานพวกเราหลายๆ เด้อครับ นี่ล่ะ มาฮอด หลังจากที่จบนี้ ต้นเดือนเราก็เดินทางไปทำการแสดงอยู่ กทม. เด้อครับ แถวชลบุรี ระยอง อิหยังแบบนี้นะ ชลบุรี พัทยา แบบนี้นะ แถวนี้ล่ะ ก็มีกินซ่า กินซ่ารังสิตนำหนึ่งงาน ประมาณวันที่ 4 พุ้นละ ไผอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาให้กำลังใจหลายๆ เด้อครับ นี่ล่ะ มื้อนี้คนกะยังบ่ทันหลายปานใด รอเบิ่งอีกจักหน่อย บางที บางคนเพิ่นกะกำลังกินข้าวกินน้ำอยู่ อยู่ทางบ้านพุ้นยังบ่ได้ซื้อบัตรเข้ามา บางคนเพิ่นกะเข้ามาแล้ว บางคนเพิ่นกะรอ เข้ามารอตั้งแต่ตอนเว็นๆ
ซาวด์รวม เดี๋ยวเราแบ่งแกนในตู้เย็น มาซาวด์ถ่าย
ขออนุญาตเช็คซาวด์นะครับ
น้องก็สิขึ้นมาเช็คซาวด์แบบนี้คู่มื้อคู่มื้อ
ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว น้องแก้วคงหลงคอยพี่ เคยสัญญาให้ไว้ จะกลับไปหาคนดี ของน้องพี่ ลมหนาวพัดมาอีกหน หนาวกำหนดหัวใจปวด ยามหนาวมาน้องเจ้าคงมองและคร่ำครวญ ลมหน วจะหวนกลับไป ฟ้าเอ๋ยโปรดเห็น ฟ้าโปรดเป็นพยานให้ ความรักยังไม่ครอนนิรันดรห่วงดวงใจ จากเธอไกลเพราะจน ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว น้องแก้วคงหลงคอยมนต์ จากน้องมาสร้างตัว อย่าได้กลัวรักกบฏ ให้น้องทนนานอีกปี ฟ้าเอ๋ยโปรดเห็น ฟ้าโปรดเป็นพยานให้ ความรักยังไม่คลอนนิรันดรห่วงดวงใจ จากเธอไกลเพราะจน ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว น้องแก้วคงหลงคอยมนต์ จากน้องมาสร้างตัว อย่าได้กลัวรักกบฏ ให้น้องทนนานอีกปี เป็นการทดสอบระบบเสียง พี่น้องอยู่พาเรามาฟังเข้ามาทางในได้เลยนะครับ ตอนนี้ความม่วนความซื่นความสนุกเริ่มขึ้นแล้ว
ครับ
อ่ะ ช่วงนี้เป็นการเช็คซาวด์
แอดขออนุญาตลงไปถ่ายน้องข้างล่างก่อนเด้อครับ เอาไว้คลิปหน้าแอดจะลงไปถ่ายน้องอยู่ข้างล่าง อย่าลืมเข้าไปตามเบิ่งกันเด้อครับ บ๊ายบาย